Samsung Note 9 นี่ลูกค้ามาเปลี่ยนจอเดี๋ยวโชว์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 เหมือนเก่ง <laughs> แกะฝาหลังให้ดูครับเผื่อเครื่องตกน้ำตกอะไรก็ จะได้แก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้ ครอบไว้เฉยๆครับครอบไว้เฉยๆ ใช้ความร้อนใช้ไดร์เป่าผมของภรรยาท่านก็ได้ เป่าไปเรื่อยๆครับ จุดเทียนเวียนวนไปเรื่อยๆครับผม ร้อนๆก็ ร้อนๆร้อนๆ แกะไม่ยาก แต่ก็ระวังแตกด้วย <laughs> แต่ของท่านเองแตกก็ ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่ ถ้าที่ร้านทำแตกรับประกันให้ เปลี่ยนให้ฟรี แต่ไม่แตกหรอกครับความร้อนได้ที่กาวใต้นี่ก็จะนิ่มอ่อน อ่อนระทวยแล้ว อ่อนระโยงระใย นี่ครับ ไม่ต้องใช้อะไรเลย ก็ได้ถ้าเป่าไม่ต้องใช้พวกนี้ไม่ต้องใช้แบบนี้ก็ได้ แต่ถ้ามันความร้อนไม่ถึง <coughs> กาวไม่นิ่มก็ต้องใช้ กาวนิ่มๆเป่าไปเรื่อยๆ กาวนิ่มๆเป่าไปเรื่อยๆก็ยกออกได้เลยนะครับปึ๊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 บระวังแตก <laughs> โชว์ปั๊บแตกปั๊บยุ่งอายตาย ใช้ไม่ได้แล้วไม่ใช้เดี๋ยวแตกนี่ พลาสติกหน่อยก็ดีครับ <laughs> อึ๊บ ค่อยยก นี่ ปึ๊บ นี่ กึบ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 มีแผลไหมแผลนี้ก็ระวังด้วยเผื่อกาว ท่านไม่ตึงก็นี่ไว้นิดนึงกดไว้นิดนึง เผื่อความร้อนท่านไม่นี่ ความร้อนท่านไม่ กาวยังไม่นิ่ม ทนได้ก็ทนไป ออกแล้วปึ๊บ นี่ ทำไมไม่เคยแกะนี่ครับ สภาพนี่ แกะให้ดูเผื่อมีประโยชน์สำหรับท่านบ้าง ครับ แล้วก็ ถ้าติดกลับก็ใช้กาวเทปสองหน้าก็ได้นะครับผมเทปสองหน้า สีแดงติดเข้าไป นี่ เทปสองหน้าแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ที่ร้านก็จะมีกาวสีดำแปะเข้าไป บีบไปนี่ครับกาวสีดำ เอาออกดีกาวก็ยังจะเหนียวๆอยู่แล้วก็ ประกบเข้าไป เผื่อเครื่องท่านตกน้ำตกพื้นตกน้ำโดนน้ำก็จะได้ แก้ไขควงสี่แฉกแกะออกมาทำความสะอาดได้ไล่คราบน้ำแก้ไขเบื้องต้นก่อน โอเคนะครับเผื่อมีประโยชน์สำหรับท่านบ้าง Samsung Note 9